สวัสดีครับพี่น้องชาวโลก วันนี้จะพามาดูความสมบูรณ์ของตำบลเปงอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ หลังจากที่เราประกอบยานหาปลามสอง เริ่มยกครั้งแรกเลยนะครับ ได้ปลานิลนะครับ ปลานิลเป็นปลาที่มีถิ่นกำเนิดเดิม จากแอฟริกาตอนเหนือครับ โดยจักรพรรดิญี่ปุ่นชื่ออากิฮิโตะ
โหนะครับ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ
ได้นำถวายให้ในหลวงรอเก้าของเรานะครับ วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยแปด นะครับ
โอ้โห ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เอาเรื่อง นี่นะครับ ว้า มาแล้ว มาแล้วนะครับ
ควรร่วมกันหากินแบบยั่งยืน คือไม่ทำลายระบบนิเวศนะครับ